สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยดูคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <coughs> เช้าวันนี้นะคะ อากาศนะ ฝนกำลังตกนะคะ ฝนกำลังรินนะคะ ยังไม่ตกนะ แต่กำลังรินรินอยู่นะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ เอฟ ซี มีลมพัดด้วยนะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ ลุงเสือก็ไปยามเบ็ดนะคะ เสร็จจากงานไร่งานนาก็หาอยู่หากินนะคะ ช่วงทำนาเหนื่อยนะคะ ไม่มีเวลาไปหาอยาก ไม่ค่อยมีเวลาหาอยากหากินนะคะ เพราะว่าต้องเร่งนะเร่งทำนาอย่างเดียว เพราะว่าเราไม่มีเงินจ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทำสองคนเนาะ ต้องเร่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสร็จไม่ทันนะคะ ทำแบบไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะ คือเราทำงานตลอดนะคะ ตื่นเช้าตีห้าลุงเสือก็ออกจากบ้านไปแล้วนะคะ ตอนเย็นก็ประมาณเกือบทุ่มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ห้าโมงหกโมงมันยังสว่างยังแจ้งเลยนะคะ ก็ทำงานกันถึง หกโมงถึงทุ่มนะคะส่วนภาษาก็ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งนะคะ ถึงจะขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาทำกับข้าวนะคะ กว่าจะได้กินข้าวเย็นก็ประมาณสองทุ่มนะคะ เวลาทำงานของเรานะคะ ก็เช้าวันนี้ก็ลุงเสือก็ลุกแต่เช้าเนาะไปยามเบ็ดนะคะ เมื่อคืนภาษาก็ไม่ได้ดูนะคะ ไม่รู้ลุงเสือได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งปลาลุงเสือก่อน เมื่อคืนนะคะ ไม่รู้ได้เยอะหรือเปล่า โอ้ ได้อยู่นะโอ้ตายเบิดแล้ว ได้ปลาดุกสามตัว ปลาดุกสี่ตัวนะคะ ปลาดุกสี่ตัว เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน เดี๋ยวรอดูปลาลุงเสือนะคะ ตอนเช้านะคะว่าจะได้กี่ตัวนะคะ แล้วก็จะทำอะไรกินดีนะ เอฟ ซี ตอนนี้ใส่ข้าวก่อนนะคะ ใส่ข้าวก่อนเดี๋ยวก็ล้างจานต่อนะคะยังไม่เสร็จนะคะ ดูฝนเนาะ เมื่อวานไม่ตกนะคะ วันนี้เริ่มอีกแล้วนะคะ เริ่มรินมาอีกแล้วนะคะ ข้าวสุกแล้วก็จะล้างจานต่อให้เสร็จนะคะ แล้วก็รอทำกับข้าวนะ รอดูปลาลุงเสือนะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อากาศดีแต่เช้าเลยนะคะ